หลังจากที่เรานะฮะได้ทำการ ปิดตัวเครื่องยืมวันที่แล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะ มาถึงการทำความสะอาด ถังกรองที่อยู่ด้านหลังนะฮะ โดยก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดถังกรองนะครับ เราก็จะมาดูระดับน้ำแล้วก็เครื่องกรองที่ทำงานอยู่ทั้ง5เครื่องนะฮะ <coughs> สังเกตเลยว่าจะมีเครื่องกรองทำงานอยู่5เครื่องครับ ทำงานทั้งหมดเลยแสดงว่าน้ำในถัง ฮะก็จะอยู่ระดับ 60% นะฮะซึ่งถือว่ายังน้อยอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าน้ำระดับ 60% นะครับ เวลาเรา backwash ชุดถังที่อยู่ด้านหลังฮะ อย่างเช่นเราจะ backwash ชุดนี้นะฮะ น้ำท่อนี้จะหายไป1ท่อนะฮะ ท่อที่1ฮะจะหายไป1ท่อนะฮะ ทำให้น้ำที่เหลือ3ท่อเนี่ยไม่เพียงพอต่อการดึงไป ผลิตเป็นน้ำดื่มทั้ง5เครื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะทำการปิดเครื่องกรองไว้ก่อน1เครื่องนะครับเพื่อจะทำการ backwash ด้านหลัง แต่ต้อง backwash ทีละชุดนะครับให้หายแต่ทีละท่อฮะ ตอนนี้เรา เลือกปิดเครื่อง ที่5แล้วกันนะเนื่องจากเครื่อง5วันนี้เปิดช่วงเช้านานกว่าเพื่อนเลยนะฮะพักก่อน ต่อไปก็เดินมาด้านหลังฮะ เปิดไฟก่อน โอเค เดินมาก็สังเกตนะฮะว่าจะมี หน้าต่างปิดหมดหรือยังนะฮะด้านในก็ปิดหมดหรือยังห้องน้ำนะครับเนี่ย โอเคปิดหมดเราก็จะมา backwash ถังฮะ โดยที่เราจะทำการ backwash ชุดที่1กับชุดที่2นะฮะ ตัวนี้จะสองถังนี้จะใช้ปั๊มตัวเดียวกันนะฮะ ปั๊ม2ถังนี้จะอยู่ด้านบนฮะ <coughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแยกตัวเดียวๆตัวนี้นะฮะ จะมีสวิตช์ manual อยู่ตรงจุดนี้ฮะ เราก็จะเปิดสวิตช์ manual ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟฮะ บางครั้งอยู่กันค่ำค่ำมืดๆเลยนะฮะต้องใช้สวิตช์ไฟในการช่วยนะฮะ โอเค เราจะ back ชุดนี้กับชุดนี้พร้อมกันนะฮะแต่ชุดนี้มันเข้าคู่นะฮะ เนื่องจากเข้าคู่เราต้องปิด ไว้ตัวหนึ่งก่อนนะฮะไม่งั้นแรงดันไม่พอในการล้างทำความสะอาดสารกรองครับ มินจะเลือกปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัววาล์วแบบ multi-port นะฮะ3 step นะฮะก็คือ backwash จะไปฝั่งนี้ flush rinse จัดเรียงสารกรองแล้วก็ service กรองก็ไปฝั่งนี้นะฮะ เราก็จะโยกมาฝั่งนี้เลยปึ๊บ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นปากถัง4 นิ้วนะครับหัวค่อนข้างใหญ่ฮะ ยกก็ต้องใช้แรงหน่อย <coughs> ไม่ไปครับ มือลื่นครับ โอเคไปแล้วครับ มือลื่นมากครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งฮะ ก็จะมาดูสังเกตแรงดันนะครับง่ายๆเลยฮะ แรงดันขึ้น20 ปอนด์นะฮะ สังเกตน้ำที่ไหลออกจากท่อน้ำทิ้งนะฮะต้องแรงอย่างสม่ำเสมอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนี้หรือชุดนี้นะครับต้องแรงอย่างสม่ำเสมอนะฮะ ถ้าอยู่ดีๆ drop ไปอั้นไปแล้วแรงดันตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่ดีครับ แสดงว่า strainer ที่อยู่ ตัวนี้ฮะจะเป็น strainer ตันครับ ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกก็จะทำการ backwash ได้ไม่สะอาดนะครับสารกรองที่อยู่ข้างใน จะเห็นได้ว่าเมื่อเรา backwash ไปสักพักนะฮะก็จะมีโคลนหรือน้ำที่เป็นสีขุ่นๆออกมานะฮะก็คือ สิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ในถังกรองนะฮะทั้งหมดนี้นะมาดูฝั่งนี้ครับ เป็นสีนี้เลยครับ คือเป็นสีนี้เลย โคลนแดงๆนะฮะสนิมเหล็กสนิมเหล็ก เมื่อกี้20 ปอนด์ตอนนี้ขึ้นมา22แล้วนะฮะแสดงว่าเริ่มอั้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการฟัดลิ้น โยกมาตรงกลางก่อนนะฮะโยกมาลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางน้ำจะแรงขึ้นนะฮะ แล้วน้ำจะกลับมาใสอีกครั้งนะครับตอนนี้เราก็โยกกลับไปครับประมาณ10 วิฮะ โยกมา ลักษณะโยกแบบนี้ประมาณกลับมา10 วิฮะ สังเกตดูน้ำฮะแรงแล้วก็ใสขึ้น แรงดันเริ่มลงฮะ แล้วก็โยกกลับไปฝั่งขวาเหมือนเดิมครับ ก็โยกกลับไปกลับมาลักษณะนี้นะฮะ สังเกตดูว่าตัวสนิมเหล็ก ฝุ่นแดงๆเริ่มน้อยลงนะฮะ ฝั่งนี้เช่นกันฮะ จะใช้เวลา ในการทำความสะอาดสารกรองสักพักนะฮะ ก็จนกว่า น้ำที่ออกมาจะไม่มีตะกอนนะครับ นะ ตอนนี้เราก็สามารถไป backwash ในชุดถัง soft เพิ่มอีก1ชุดได้ฮะ ก็คือชุด ที่อยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีชุด soft อีก1ชุด2ชุดนะฮะแล้วก็3ชุดตัวนี้นะฮะ แต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าเราโยก backwash มันก็จะหายไป1ท่อนะครับเดี๋ยวน้ำไม่พอผลิตนะฮะ เราก็เลยต้องปิดเครื่องไว้แต่ว่าจะว่าโยกชุด2ก่อนฮะ ผมแบบนี้โยกง่ายนะฮะแต่มันจะ มีปากถังอยู่แค่ 2.5 นิ้วฮะ เหมือนเดิมครับสังเกต แรงดันน้ำให้แรงสม่ำเสมอฮะ ไปดูชุดนั้นกันครับ น้ำเริ่มใสแล้วครับตัวนี้ ไม่มีตะกอนแล้ว วิธีเทสก็คือเอาขวดมาใส่ดูนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยฮะเริ่มใสนะฮะ ถ้าน้ำเริ่มใสแล้วไม่มีตะกอนแล้วนะครับเราก็โยกมาที่ตรงกลางอีกครั้งครับ กลางยังโอเค ก็ทำการจัดเรียงตัวสารกรองที่อยู่ด้านในถังใหม่นะครับ ฝั่งนี้ด้วยฮะ นะครับ ใส่แจวครับใส่แจว จะใช้ ในขั้นตอนนี้เวลาในขั้นตอนนี้ประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุด ที่เรา backwash ไว้ฝั่งนู้นก่อนฮะ มาดูกันโอ้ตะกอนแดงออกมาเลยนะฮะ ตะกอนแดงมาเลยฮะ เมื่อครบเวลา10 นาทีนะครับหรือสังเกตได้ครับจนกว่าน้ำจะใสไหลออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับความจริงไม่ต้องครบก็ได้นะครับสังเกตเอาฮะ ถ้าน้ำใสไหลมาลักษณะแบบนี้ครับ ก็สามารถโยกกลับมาที่งาน service ต่อได้เลยนะครับ ปึ๊บนะฮะตอนนี้น้ำก็จะผ่านถังกรองน้ำใสๆก็จะไปเก็บในอีกถังหนึ่งแล้วนะฮะ ถังนี้ด้วยครับ ถังนี้ด้วยฮะต้องใช้มือขวาฮะ แน่นครับแน่น โอเค คราวนี้สองถังนี้จบแล้วนะฮะเราก็จะมาอีกหนึ่งถังนะครับก็คือถังนี้นะฮะ ถังนี้นะฮะ เราจะเปิดวาล์วก่อนวาล์วแข็งนะครับวาล์ว ปุ๊บ วาล์วแข็งนะฮะ เดี๋ยวเราก็โยกนะ เหมือนเดิมฮะ แล้วเราก็จะมาปิดวาล์วที่อยู่ตรงนี้ฮะ เพื่อที่ใช้แรงดันให้มันสูงขึ้นนะครับ นี่ฮะตอนนี้เราก็รอให้ตะกอนโคลนมันออกมาก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูชุดที่เรา backwash ไว้ฝั่งนู้นกัน โอเคน้ำเริ่มใสแล้วนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสักพักก่อนฮะ เดี๋ยวไปดูชุด ซอฟต์ก่อน ที่ต้องกลับไปกลับมาเพราะว่ามันมีการอั้นของแรงดันนะฮะ ในท่ออยู่นะฮะ ซึ่งสังเกตได้จาก แรงดันที่เพิ่มขึ้นแล้วก็อัตราการไหลของน้ำที่ต่ำลงนะครับ ถ้ามันมีการอั้นก็ให้โยกสลับครับมาที่ fast rinse ฮะ ก็คือมาตรงกลางแล้วก็ปรับกลับไปใหม่ไป back ใหม่นะฮะ แล้วก็จะทำในลักษณะนี้ครับจนครบทั้ง4ชุดนะครับทุกวันครับ เพื่อให้ได้น้ำที่มีคุณภาพนะครับเพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำดื่มนะฮะ โอเคสำหรับขั้นตอนการ backwash ก็มีอยู่เท่านี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู งานต่อไปนะครับในงานปิดโรงงานน้ำดื่มนะฮะ